มาดูตะกร้อข้ามหัวแปรอีกคู่ครับ โจหมานครับคู่เวิร์ครับ ปะทะแหลมฟุกนะครับ เอาแล้วครับแต้มตอนนี้ครับขึ้นมา1-1ครับ ฟุกแรกข้ามกับเสียหมานนะครับ1-1ครับเกมเสิร์ฟของฟุกครับหมานเปิดแต่ครับ2-1ครับ ฟุกแทงไปครับโจ้ เอาละครับต้นเกมครับ ตะกร้อออกครับ3-1ครับ แทงครับหมานเปิดหัว โจ้โรยเข้ามาครับล้นครับแหลมจับ1 2ฟุกตี เอาครับติดหัวหมานครับเล่นเองครับ ตีออกไปอีกครับ4-1ครับ ฟุกไล่เส้นไปครับโจ้ โรยเข้าไปครับ ลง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  ลง1-4ครับ4-1ครับเกมเสิร์ฟของฟุก โจ้ซ้ายขวาล้นมาครับแหลม โรยขึ้นไปครับ นุ่ม ฟุกตีเอาละครับโจ้โรยขึ้นไปครับ ตีเอาละครับ1-5ครับ ตัดหน้าขวามาครับแหลมถนัดซ้ายยกไป เอ้ายังติดหัวหมาน ล้นมาอีกแล้วครับโอ้โหวันนี้โจยกล้น ฟุกตีอ้าวยังติด โจโรยขึ้นมาใหม่ครับหมานต้องแก้ไขครับตรงนี้หยอดแหลมตักหลังเท้าขวาข้างหลังครับฟุกแก้ไขป่ะ หมานเปิด จะได้แต้มไหมครับแต้มนี้ครับ ตีเอาแล้วครับขยับแต้มนะครับบางโฉลง 2-5ครับ เสิร์ฟเข้าช่องมาครับ แหลม โอ้โหฟุกตีไม่ข้ามครับลูกนี้3-5ครับ แข่งเข้ากลางมาครับแหลม ห่างหน่อยครับแก้ไขครับเอาครับติดหัวหมาครับโจโลขึ้นมา ตีจิกลงไปครับเอาขยับ1แต้มครับ จาก5-1ครับตอนนี้ครับไล่มาครับ เหลือ4-5แล้วครับ4-5ครับ โจเสิร์ฟเข้าช่องมาเหมือนเดิมครับแหลม โรยเข้าไปครับฟุก โดนมือครับลูกนี้ เอาละครับ เปลี่ยนทรงครับ5-4ครับ โจจับ1 2โรยมาครับห่างหน่อยครับหมานแก้เอาแหลมไปไหนครับ ตีเข้าช่องกลางครับ4-5ครับ มาหาแหลมครับ โรยเข้าไปครับ ช่องว่างเยอะครับ5-4ครับ ไล่เส้นไปครับโจยังทันอยู่ครับโรยเข้ามาครับหมาน ตีติดหลังเท้าแหลมครับยกเข้าไปฟุก เอาครับหนีออกไป1แต้มครับ6-4ครับ โจเปิดหัวครับ เซหน่อยครับหมานล้นมาครับ แหลมโรยขึ้นไปตีอ้าวติดหมานครับโจโรยเข้ามาใหม่ครับ ตีไล่เส้นมาโอ้โหยังเลข4ได้ครับ โอ้โห ทันไหม ทันครับ ตีครับแหลมไม่เหลือครับตรงนี้ล็อกแต้มไว้ได้ครับบางโฉลง เอาครับ4-6ครับ แหลมเขาหลุดนิดนึงครับหลังเท้าไปครับฟุกต้องแก้ไข เอาแล้วครับแต้มไหมครับบางโฉลงโรยขึ้นมาครับหมาน ตีเอาแล้วครับ โอ้โห 5-6ครับ จีมาครับโอ้โหลูกนี้เสิร์ฟเสียครับ6-5ครับหมานเปิดหัว โจโรยขึ้นมาครับ ยกดีมากครับลูกนี้ เอาก็มาดูเกมเสิร์ฟครับ5-6ครับ ตัดหน้าขวามาครับแหลมเลข4ยกไป ทำได้ดีครับลูกนี้6-5ครับแหลมเสิร์ฟบ้างครับ เปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับแก้ไขตีเอาฟุกติดแง่งครับ ยังติดครับต้องเอามาให้ได้ครับ โรยมาครับโอ้ล้นครับ ยกครับ7-5ครับ เสิร์ฟแทงเข้าไปครับโจ้เปิดหัว โรยเข้ามาใหม่ครับ ล้นครับแหลม เอาติดหัวครับโจ้ต้องแก้ตัวครับ เอาครับล็อกแต้มไม่ได้ครับ อย่าให้หนีไปไกลครับตะกร้อเวทแบบนี้ครับ5-7ครับ โรยเข้าไปครับฟุก โรยเข้าไปครับ ติดแล้วครับเอาแล้วครับเป็นแต้มไหม ยกไปข้างหลังต้องแก้ไขหยอดโอ้โหไม่ข้ามครับตรงนี้ แม่ยกออกข้างหลังครับเกี่ยวได้นะครับ7-5ครับ ไล่ไปครับหมานเปิดหัว โจ้โรยเข้ามา ติดหลังเท้าแหลมครับปุ๊บว่าไง เสียแต้มครับลูกนี้8-5ครับ โอ้โหพลิกเนตลงครับ 9-5ครับ โรยเข้าไปครับหมานหยอดฟุกตักหลังเท้าหล้นไปครับ เอาครับล็อกเกมเสิร์ฟครับ5-9ครับ เข้าช่องมาครับแหลม ห่างหน่อยครับฟุกตีเอาครับติด ไล่เข้ามาหมาน ตีแหลมยังทันอยู่ครับ ไม่ได้แต้มครับบางโฉลงครับ9-5ครับ ไล่ไปครับหมานเปิดหัว เปลี่ยนทรงครับ5-9ครับยังไม่ขยับครับ ไล่มาครับฟุก เล่นเองนะครับ9-5ครับเปลี่ยนทรง โรยขึ้นไปครับ ตีหยอดไม่ทันแล้ว เอาครับ ต้องเจาะลูกเสิร์ฟให้ได้ครับบางโฉลงครับ5-9เข้ามา ออกครับ9-5ครับบางโฉลงยังไงครับ ไม่ได้ก็อย่าเสียครับ เอาแล้วครับเอาใหม่ครับ ยังอยู่ที่5-9ครับ ตัดหน้าขวามาออกอีกแล้วครับโอ้โห9-5ครับ ไล่ไปครับหมานเปิดหัว โจ้โรยกลับหลังมา แก้ไขครับโอ้โหสบายแล้วครับตรงนี้แต้มไหม ตี โอ้โหครับ10-5ครับ ออก 5-10ครับ ไล่ช่องมาครับแหลมเปิดไม่ดีเท่าไหร่ ไม่ทันครับเอาแล้วก็ขยับแล้วบางโฉลงครับ โอ้โหเสียแต้มไปเยอะครับกว่าจะขยับได้ครับ6-10ครับ ไล่ช่องมาฟุกเปิดหัว แหลมโรยเข้าไปครับ อ้าว ไล่เองครับลูกนี้ เข้าช่องมาแหลมก็ช่องหน่อย หยอด ยังทันอยู่หมาน10-6ครับ เปิดไปครับ ล้นมาอีกแล้วครับโอ้โหวันนี้โจ้มาไม่ดีครับ ยังตักได้ครับ อ้าวหลังเท้าไม่ทันแล้ว6-10ครับ เสิร์ฟยอดครับแหลม10-6ครับ แทงไว้ครับโจ้ โรยเข้ามาครับ6-10ครับ โลงมาครับฟุกเปิดหัว แหลมโรยเข้าไปครับโหลนครับ เอาเป็นแต้มไหมครับหมานว่าไง โอ้ยเขี่ยลงไปครับเอาแล้วขยับอีกหนึ่งแต้มครับบางโฉลง7-10ครับ แหลมยกเข้าไปครับ เอาครับติดหมานโจ้ยกกลับหลังมาหมานตีติดหัวฟุก เอาไปไหนครับแก้ไข เอาใหม่ครับแต้มไม่แต้ม โอ้ล้นมาครับโอ้ โหสุดท้ายทำไม่ได้ครับบางโฉลง10-7ครับ แทงเข้าไปครับโจเปิดหัว โรยเข้ามาครับ หายไปครับลูกนี้ 7-10ครับ ครับฮุกเปิดหัว แหลมยกไป ยังไม่ขยับครับบางโฉลงครับ10-7ครับ หมานเปิดหัว แล้วโจ้โรยขึ้นมาล้นอีกแล้วครับ โอ้โหวันนี้ครับยกล้น เอาโอ้โหขึ้นแท่นแล้วครับ11-7ครับแต้มเดียวครับ โรยครับ โจ้ครับเห็นไหมตีไล่เส้นเลยโอ้โหติดหลังเท้าครับ เกี่ยวได้ยังไงครับลูกนี้เอ้า เล่นเองครับ ตีเข้าช่องมายังติดแง่งอยู่ฟุก ยังติดอยู่โจ้ยกขึ้นมายังติดอยู่ ล้นมาอีก โอ้ขี่ดอก ยังติดอยู่เกมจนได้ครับโอ้โห ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเพจตะกร้อโนเนมนะครับ